สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงค่ะ วันนี้เรามาหาเก็บผักก่อน มีผักอะไรบ้าง โอ้ ผักหลายอย่าง มีผัก แต่ว่ามันรกเนาะ เดี๋ยวจะมาเก็บผัก โอ้ นี่สวน เยอะแยะนะคะ มะละกอ มะละกอก็ดกดก นี่ผักกระเฉดน้ำเต็มไปหมดเลย โอ้โห แต่ว่ามันรก นี่เป็นห้วยสายนา ผักกระเฉดน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อ มะละกอก็เต็มต้น กำลังเยอะอยู่ FC อันนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ ออกดอก ออกดอกเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาเก็บผักกันก่อน เก็บผัก ผักมะระ ไปลวกจ้ำแจ่ว อันนี้จะเป็นผักกระเฉดน้ำ แต่ว่ามันขึ้นมาอยู่บนบกแล้ว ยอด ยอดผัก ไปกิน มาเก็บผักช่วยกัน ช่วยกัน เอาแต่ยอดมันนี่แหละเนาะ อยู่ในร่มก่อนเด้อ แม่เจ้ยไปเก็บผักก่อน เก็บผักไปลวกก่อน เยอะแยะมากเลย ยอดๆ นี่นะ มาดู โอ้ย เยอะแยะ เยอะแยะ เก็บผักอยู่ดีๆ ครับ เป็นจังใด เป็นจังใด นี่ผักทั้งเบิด นี่คือผักมะระ กินแล้วลวกจ้ำแจ่วปลาร้า โห ยอดใหญ่ๆ อวบๆ แบบนี้แหละ มีแต่ผัก มีแต่ผัก อยู่ในฮ่มพี้ละ เป็นดอกเป็นหมากซากลากอยู่ อยู่ในฮ่มพี้ละ ตั้งบ่ดี เก็บผักก่อนเด้อ เก็บเอาไปบ่หลายดอก แถวแถวฮ่มนี่ก็มี เออ แม่น ให้ละเอาหลายกะดอก แต่ผักอันนี้ก็ไปกินกับจ้ำปลาแดก เออ แม่นนั่นละ แต่ยอดอ่อนๆ ไปลวก ไปลวก มันแดดอยู่ในฮ่มก่อน แดดฮ้อน แดดฮ้อน หากินผักกินหญ้าซะก่อนมื้อนี้ ผักก็ได้ โอ้ย เสียหญ้าบ่หวัดบ่ไหว ยอดผักนี่ก็แซ่บคือกัน จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว กำลังออก กำลังอวด กินหลายก็บ่เบิด เออ มาเก็บผักไส้ เก็บผักไส้ เก็บผักมะระ มีแต่หญ้า มีแต่หญ้า มะเขือพวงก็มี มีทุกอย่าง แต่ยอดๆ มันนี่แหละ มันจั่งแซ่บเนาะ บางคนก็ขม บางคนก็กินแซ่บ อันอ้วนๆ มันนี่แหละ ขึ้นกับหญ้า ตามธรรมชาติมันเนาะ แต่ยอดมันนี่แหละมันจังแซ่บ เยอะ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  โอ้ ขึ้นป่าขึ้นดงขึ้นเฮือนแล้วนี่ เห็นบ่ ยอดผักไส้ อ่อนอ่อนเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เอาไปลวกเอาไปนึ่งจ้ำแจ่ว หลายแท้ แต่ว่ามันหกเนาะเห็นแต่หญ้า เอาเก็บเอาผักไส้แล้วก็ไปเก็บอัน ป๊าดบ่อึดบ่อยาก เต็มไปทั่วที่ทั่วแดน เป็นหมากแล้วก็มี หมากแล้วก็มี แต่ว่าอยากได้อ่อนๆมัน แห้งเด็ดแห้งปง หลายคักหลายแน่ บ่เอาหลายดอก ขม บางคนก็ว่าบ่แซ่บนะ เก็บเอาผักไส้แล้วก็ไปเก็บเอาบักเขือพวง เก็บเอาบักพริกบักเขือ เก็บได้แล้วเนี่ยทั้งบักอูบบักแตงทั้งบักบะละบักเขือพวง บักพริกก็มี บักพริกก็มีมีหลายอันหลายแนวเนาะ โอ้ยยุงก็หลายยุงก็หลายบัดเนี่ย มันขึ้นตามเครือตามเขานี่นะ กินผักกินหญ้าแถวบ้านเฮานี่แหละมันยังแซ่บเนาะ เดี๋ยวเอาบักเขือพวงก่อน เขือพวงก็หลายหลาย โอ้ ก็มี เก็บเอาจักเล็กจักน้อยก็พอดอกบ่ได้อยากได้หลาย บักพริกบักเขือ เขือพวงบ้านเฮา แต่ว่ามันสุกแล้วมันอยากเป็นจั่งซี้เนาะบักพริกนะ มันบ่อยากเป็นปานใด แดดร้อนแดดร้อน เอาจั่งซี้ก็พอละ บ่ต้องเอาหลายดอก โอ้ย มะเขือพวงก็มี กำลังอ่อน เก็บเอาไปนึ่งก่อนจักน้อยน้อย ไปนึ่งจักน้อยก็พอดอก มะเขือพวงบ่เอาเยอะ กำลังออก มะเขือพวง เอาไปแกง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เยอะแยะเลยมะเขือพวง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ